พลุระเบิดดับ23ยังควรใช้อยู่ไหมพลุเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมเหมือนเช่นเคยนะครับจากเหตุการณ์โรงงานพลุระเบิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็ดับไป23ขอแสดงความเสียใจกับญาติพี่น้องและก็ผู้ใกล้ชิดทุกท่านด้วยนะครับผมก็สงสัยครับว่าไอเหตุการณ์พลุระเบิดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ครั้งแรกเนาะ มันมีการควบคุมที่ดีแล้วหรือเปล่าครับกฎหมายใช้ยังไงมีการคอร์รัปชันหรือเปล่าเพราะว่าโรงงานเนี้ยปี65ก็เคยมีเหตุระเบิดไปทีหนึ่งแล้วแต่ไม่ใหญ่มากก็มี เหตุสูญเสียอยู่เหมือนกันถูกไหมครับแต่ก็ยังเปิดได้อยู่และเมืองไทยเราก็รู้อยู่แล้วครับระบบเนี่ยรักษาความปลอดภัยมันแทบจะแย่มากๆอยู่แล้วใช่ไหมต่อให้รักษาความปลอดภัยดีความเสี่ยงมันก็สูงอยู่ดีครับแล้วผมสงสัยว่างานสังสรรค์งานเลี้ยงงานปาร์ตี้อะไรต่างๆเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้พลุจริงๆหรือเปล่า มันใช้พลุแล้วมันดีขึ้นหรือเปล่าเอามันแสงสีเสียงใช่ลองเปลี่ยนเป็นไฟอย่างเดียวได้ไหมมันก็ยังปลอดภัยกว่าหรือเปล่าใช่ไหมเพราะนี่คือระเบิดโรงงานใหญ่ๆหายไปเกลี้ยงเลยร่างผู้เสียชีวิตนี่คือแบบโป้งกระจายหายไปเลย ไหนจะเด็กๆที่เอามาเล่นโยนใส่กันระเบิดใส่มือใส่หน้าใส่อะไรก็อันตรายมากครับ มันควรเอาออกไปเลยได้ไหมหรือว่าผลประโยชน์มันได้เยอะจริงๆ ใครคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงครับว่ายังควรเล่นอยู่ไหมยังควรใช้อยู่ไหมพลุเนี่ยคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยสิครับส่วนมุมมองผมเนี่ยเทียบจากประโยชน์กับการสูญเสียเนี่ยผมมองว่าถ้าไม่มีพลุมันก็ไม่มีผลอะไรนี่นะมันเป็นอาวุธได้อย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะไฟไปไหม้บ้านคนอื่นได้ไประเบิดใส่คนอื่นได้พวกแบบ ไม่มีวุฒิภาวะ mindset ไม่ดีไปเล่นใส่คนอื่นสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น อะไรสวยๆงามๆมันก็มีแบบอื่นได้เหมือนกันทุกคนเห็นด้วยไหม ไม่งั้นความสูญเสียเนี่ยใครรับผิดชอบอ่ะสุดท้ายแล้วคืออะไรเดี๋ยวพอเรื่องเงียบหายไปก็รอเกิดขึ้นใหม่แล้วก็อุทาหรณ์ใหม่วนลูปอยู่แค่นี้เรื่องอื่นๆก็เหมือนกันครับ คดีเยาวชนก็เหมือนกันทำไมไม่จัดการให้มันหายไป อะไรที่ทำผิดแล้วต้องย้ายก็ไม่ต้องย้ายถ้าเกิดว่าพิสูจน์ว่าผิดจริงก็ลงโทษไปดิไอคนที่มันจะทำตามอีกในอนาคตอ่ะมันจะได้ไม่กล้าทำใช่ไหมล่ะแต่ก็ต้องระวังเรื่องเข้าใจนะระวังเรื่องการจับแพะหรือว่าใช้อำนาจเอาคนอื่นมาแทนเหมือนลุงเปียกอยู่เหมือนกัน ประเทศเราเนี่ยมันซับซ้อนนะเอาประเทศอื่นก็มีแหละแต่เราก็แก้ไขที่ประเทศเราเนี่ยให้มันดีเถอะคนที่ใส่แย่ๆมันได้จบไปสักทีมันจะได้หมดไปอยู่ในสังคมอ่ะ เข้าใจแหละคนเรามันต่างกันคิดไม่เหมือนกันชอบไม่เหมือนกันแต่มันก็ทำให้มันดีขึ้นอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้สถาบันครอบครัวก็สำคัญมากสังคมมันจะได้ดีขึ้นเนอะฝากไว้ด้วย